อ่ะ ลองเขียนซิเขียนก่อนเขียนก่อนรับเพื่อนแป๊บหนึ่ง เขียนก่อนลูกเขียนเลย อ่ะเนี่ยลองเขียนแสดงความคิดเห็นของเราซิว่า เราคิดว่ามันจริงหรือเราไม่จริง มันไม่มีผิดไม่มีถูกอย่าเขียนหน้าจอค่ะ มันไม่มีผิดมันไม่มีถูกมันเป็นคำถามที่ปลายเปิดให้เราแสดงความคิดเห็น กันเขียนหรือยังกัน อ่ะโอเค ข้อความนี้สำหรับครูครูคิดว่ามันไม่จริงเพราะว่าฝน เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเพราะฉะนั้นมันจะตกหรือมันไม่ตกมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติ ความสมดุลเกี่ยวกับธรรมชาติเฮ้ยถ้าหนูตอบว่าจริงก็ได้นะครูไม่ได้ว่านะแต่หนูเขียนเหตุผลมาให้ครูหน่อยจริงเพราะอะไรเพราะเป็นความเชื่อมีมาตั้งแต่โบราณซึ่งคนเขาทำกันมาแบบนี้เป็นประเพณีอะไรอย่างนี้หนูก็เขียนไปอธิบายตามความเข้าใจของหนูหนูไม่จำเป็นต้องดูครูทุกคำตอบนะลูก หนูสามารถใช้ความคิดของหนูเองได้ถ้าใครเขียนเสร็จแล้วเมื่อกี้ตอนต้นชั่วโมงอ่ะครูเล่าให้ฟังว่าขั้นตอนในพิธีแห่นางแมวมันมีอะไรบ้าง
แล้วครู ลืมเขียนอีกแล้วอ่ะ ทางทำ
เล่าให้ฟังเมื่อกี้จำได้ไหมน่ะ
จำได้นิดหน่อยค่ะ
จำได้นิดหน่อยเล็กน้อย
จำได้
ข้อ
กินข้าวให้แมวกินอาหารให้อิ่มก่อน
ข้อที่หนึ่งเราต้องให้
ให้แมวกินอาหารให้อิ่ม
นำ
อาหารแมวให้
แมวกินอาหาร
จนอิ่ม ได้แล้วหนึ่งข้อเดี๋ยวขยายให้ เห็นไหมคะ เห็นชัดไหมลูก อ่ะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่านำอาหารให้แมวกินแล้วก็เอาแมวใส่กรงไม้ขนาดเล็ก ไหนข้อที่สอง
แล้วก็แห่
ขั้นตอนที่สองทำยังไงแห่เลยเหรอต้องทำอะไรแมวอีกต้อง
สาดน้ำ บูชา
จับแมวแต่งตัว จับแมวแต่งตัว
ใส่ผ้าเจ็ดสีด้วย
ใส่ผ้าใส่กระดิ่ง
โอ้โห
ในตรงกระดิ่งจะมีผ้าเจ็ดสีผูกอยู่เคยเห็นศาลพระภูมิไหม
อืม
เคยเห็นศาลพระภูมิไหมที่เขาเอาผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกมาผูกตรงศาลพระภูมิอ่ะ แต่งให้สวยงาม
เห็นครับ แล้วก็
บางทีก็มีผูก ตรงต้นไม้บ้าง
อืม ใช่ อ่ะเสร็จแล้ว นอกจากตกแต่งแมวแล้วก็ต้องตกแต่ง
แห่เลย ประดับด้วยดอกไม้ใบหญ้าใช้คาน
ต้องนอกจากตกแต่งตัวแมวแล้วแต่งตัวให้แมวแล้วก็ต้องตกแต่งกรงให้สวยงามด้วยโดยการเอา ใบหญ้าแถวนั้นแหละเอาดอกไม้ใบหญ้าใบไม้แถวนั้นตกแต่งให้สวยงามมีสีสัน
โอ้โหมีแต่ตกแต่ง
แล้วก็
แห่แล้วก็
ในรูปเขามีให้ดูซึ่งเขาจะมีคานหามหัวท้ายต้องมีคนหามสองคน
สาดน้ำ
ท้ายคนหนึ่งหัวคนหนึ่งมีคานหาม
อ๋อเอาไม้ไผ่มาทำแน่เลย
ใช่เขียนด้วยความรวดเร็วนะคะนักเรียน เขียนด้วยความรวดเร็วนะใครรู้ตัวเขียนหนังสือช้าครูพูดทุกชั่วโมงเลยปรับตัวหน่อยลูกปรับตัวหน่อยค่ะป.4 แล้ว ต่อไ
ต้องจำเป็น
ปเมื่อตกแต่งกรงเสร็จแล้วเขาทำอะไรกันนะ ตั้งอะไรตั้งอะไร
ตับใส่กรงแล้วก็ ตั้งขบวน
ตั้งขบวน ตั้งขบวนเนี่ยก็จะมีคนถือพานดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็สวดด้วยแล้วก็หน้าขบวนก็จะมีนางรำรำด้วยความสนุกสนานเป็นการบูชาพระแถน พระแถนเป็นการบูชาพระแถนเพื่อขอฝน สุดท้ายแล้วข้อสุดท้ายเมื่อตั้งขบวนเสร็จแล้วแห่ถ้าแห่ไปถึงบ้านหน้าบ้านใครต้องทำยังไง
เอาน้ำสาดใส่แมว
เอาน้ำสาด
เอาน้ำสาดเมื่อขบวนแห่ไปถึงบ้านใดผู้คนก็จะเอาน้ำสาดใส่กรงแมวจำลองเหตุการณ์ว่าตอนเนี้ยฝนเนี่ยกำลังตกลงมาแล้วนะ นี้อ่ะ ให้เวลา1 นาทีค่ะ ให้เวลา1 นาทีใครเขียนเสร็จแล้ว อ่านโจทย์ข้อ6แล้วลองคิดคำตอบรอไว้ได้เลยหรือเขียนคำตอบของตัวเองรอได้เลยค่ะ ข้อ5ให้เวลา1 นาทีนะคะ อ่ะหมดเวลาค่ะ ต่อไปข้อ6ข้อ6นักเรียนคิดว่าภัยพิบัติต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีสาเหตุมาจากแรงพิโรธของธรรมชาติของฟ้าดินจริงหรือไม่ พร้อมยกตัวอย่างประกอบ นักเรียนว่าจริงหรือไม่จริงคะ
จริง
นักเรียนคิดว่าธรรมชาติเขาโกรธเราไหมที่มันเกิดภัยพิบัติโอ้ข้าโกรธเจ้าจังเลยมนุษย์ข้าจะบันดาลให้เกิดภัยพิบัติเดี๋ยวนี้
ไม่ได้มันต้องไปทำลายก่อนถึงจะกด
ต้องไปทำลายก่อน
เอาบางคนอ่ะในนี้ตอบตามความคิดเห็นของตัวเองได้นะไม่ว่าบางคนก็คิดว่าจริงเพราะหนูคิดว่าในธรรมชาติเนี่ยมีเทวดาคอยปกป้องรักษาอยู่เมื่อมนุษย์ทำไม่ดีมันก็มักจะเกิดผลไม่ดีตามมาแบบนี้ก็ได้อ่ะคนเชื่อเขาก็มีไม่ได้ว่าอะไรเลย แต่คนไม่เชื่อกันหนูก็เขียนเหตุผลมาว่าหนูไม่เชื่อเพราะอะไรไม่เชื่อเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากมันเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติธรรมชาติมันเสียสมดุล ที่มันเกิดภัยพิบัติเพราะว่าธรรมชาติมันเสียสมดุลแบบนี้แล้วเขาบอกว่าให้ยกตัวอย่างประกอบมาด้วย เช่นยังไงตัดต้นไม้
ทำลายป่า
เยอะ ตัดต้นไม้ทำลายป่าก็ทำให้เกิดน้ำท่วมเพราะว่าไม่มีรากของต้นไม้คอยดูดซึมน้ำลองเขียนเองก่อนลองเขียนเองก่อน
มี ดิน
ไม่งั้นคนที่รอลอกคำตอบอย่างเดียวจะไม่ได้คิดอะไรเลยหนูลองเขียนด้วยตัวของหนูเองก่อน หนูเห็นด้วยหนูก็บอกเห็นด้วยหนูไม่เห็นด้วยหนูก็บอกไม่เห็นด้วยบอกเหตุผลมาหน่อย
การ
ว่าเห็นด้วยเพราะอะไรไม่เห็นด้วยเพราะอะไรแล้วก็ยกตัวอย่างมาให้สักหนึ่งเหตุการณ์
ดับ ทำ
หรือ
หรือ
การเกิด
ไม่
ไฟป่าเกิดจากที่ฝนไม่ตกตามฤดูกาลทำให้เกิดความแห้งแล้งเมื่อแห้งแล้งแล้วก็สามารถทำให้เกิดไฟป่าได้เพราะครูบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าไฟป่ามันเกิดได้สองแบบเกิดจากฝีมือมนุษย์แล้วก็
คนจุด
ธรรมชาติธรรมชาติซึ่งมันแห้งแล้งมากใบไม้มันเสียดสีกันทำให้เกิดประกายไฟ แบบนี้ อ่ะ ลองดูของครูซิครูเขียนว่ายังไง ครูเขียนว่ามันไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริงเพราะว่าภัยพิบัติต่างๆเกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์เพราะทำให้ธรรมชาติขาดความสมดุล
สมดุล
ตัวอย่างเช่นอุทกภัยเกิดจากการที่มนุษย์ตัดไม้ทำลายป่าเมื่อฝนตกลงมามากๆจึงไม่มีรากไม้ที่ช่วยอุ้มน้ำหนูไม่จำเป็นต้องเขียนเหมือนครูนะลูกหนูไม่จำเป็นต้องเขียนเหมือนครูเลย หนูเขียนตามความเข้าใจของหนูได้เลยหรือความคิดเห็นของหนูได้เลยหนูคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่าหนูเขียนของหนูเลย อ่ะข้อนี้ให้เวลา1 นาทีเหมือนกัน ใครที่เสร็จแล้วไปดูหน้า71ได้เลยนะคะ ใครเสร็จแล้วไปดูหน้า71ได้เลยค่ะ พรุ่งนี้เราไม่เจอกันนะเราไปเจอกันอีกทีวันพฤหัสนะคะ
อ้าวทำไมล่ะคะ
พรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้
เรียนน่ะ
นั่นสิ
พรุ่งนี้ไม่มีพรุ่งนี้ไม่มีวิชาครูลูก
อาจจะ แบบที่เกิดขึ้นตา
อ่ะเหลือเวลาอีก 30 วินาที
ที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นอาจจะ
โหดร้ายไหม บังคับด้วยบังคับให้เขียนแค่นาทีเดียวด้วย
คน เป็น
บังคับด้วย
คนจุด
ครูที่ชอบบังคับจิตใจเนี่ยหนูยังเขียนไม่เสร็จอะ
อาจจะคนเป็นคน
เรียนครูเสมอนะใครเขียนช้าหนูพยายามเขียนให้ทันเพื่อนลูกพยายามหน่อยพยายามปรับตัวเราหน่อย
ต่อ
เราจะได้เขียนทันเขาเธอต้องคิดว่าเธอทำได้ฉันเขียนได้ฉันเขียนได้ในเวลา1 นาทีฉันเขียนเสร็จ เธอจะได้เขียนเสร็จไม่งั้นเธอก็ช้าอยู่อย่างนี้แหละลูก ถ้าเธอไม่ปรับตัวนะ แล้วเขียนไม่ทันเขาสักที เหลือเวลาอีก20 วินาทีเนี่ยบางคนยังมัวเล่นฟิลเตอร์อยู่เลยหนูเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมหนูเล่นฟิลเตอร์อะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะ โอเคน่าจะเสร็จแล้วเสร็จยัง เสร็จยัง
อ๋อ
แล้วครับ
ยัง
ไม่ยอมเขียนเลยบางคนยังส่ายกล้องไปส่ายกล้องมาหมุนเก้าอี้ไปหมุนเก้าอี้มา เฮ้ยเธอทำไมไม่เขียนนะ
น้ำ
ผมยังทำไม่เสร็จ
อ่ะให้เวลาอีก30 วินาที
โอ้โห โอ้โห
เยอะไหมเยอะไปปะ15 วินาที
เยอะมากเลยครูเยอะมากมาก
ไม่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 
ไป10 นาทีพอ
เร็ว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 เขียนเร็วเร็ว
ให้เวลาเพื่อนอีก5 นาทีก็พอ
มันไม่ได้ยาวเลยนะเนี่ยตัวหนังสือมันใหญ่เฉยๆ
ครูครับผมขอไปทำข้อต่อไปได้ไหมครับ
ค่ะทำข้อต่อไปได้เลยค่ะธนัทคูณผล ธนัทคูณผล 4/4 อย่ามัวเล่นฟิลเตอร์หรือหน้าจอของตัวเองนะคะ
เยอะเยอะ
เขียนงานก่อนนะคะ ทำแบบฝึกหัดก่อนนะลูก
เยอะ เยอะ
นี่ อ่ะโอเคเสร็จแล้วไม่โลแล้วนะจ๊ะ อ่ะลากเส้นให้หน่อยสิ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เขาใช้แห่นางแมวเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่เขาใช้แห่นางแมว
ม่วง
รักเสร็จแล้วอ่ะ
แต่เบ็ดไม่เกี่ยวนะเบ็ดเอาไว้ตกปลา
ไม้
รักเสร็จแล้ว
โอเค อ่ะอันนี้ง่ายอ่ะเนาะ ลากเส้นเฉยๆอ่ะฉาบรูปที่เท่าไหร่คะ
รูปสุดท้ายเลย
ฉาบรูปอันสุดท้ายอันสุดท้าย
รูปสุดท้าย
รูปสุดท้าย
ที่ฉาบ
กลองก็อันบน
กลองอันไหนคะ
อันแรก
อันบน
อันแรกอ่ะลากไป นักเรียนไม่ต้องช่วยครูลากที่หน้าจอครูลูกครูลากเอง หนูเขียนหนังสือหนูลูกคล้องอันไหนลูกคล้องอันไหนคะ
อันที่สอง
ก็อันที่สองต่อจากนั้นเลย
สองลากไป
จากนั้นก็ทำเหมือนกันหมดเลย
เบ็ ดอันไหนคะ
อันที่สาม
ก็
อันที่
อัน
อันที่สาม
สาม เพราะฉะนั้นกระดิ่งก็อันที่สี่ลากเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
อ่ะ
เสร็จแล้ว
ตอนที่สองเขียนคำให้ถูกต้องให้เวลา1 นาทีอันนี้ไม่น่าจะต้องเปิดพจนานุกรมดูอ่ะ เขียนได้เลยให้เวลา1 นาที
เสร็จแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเสร็จข้อสองนี้จะปล่อยละดีใจไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ใจ
นิดหน่อย
ดีใจนิดหน่อยประสั้น
ดีใจมากเลย
อ่ะ เหตุการณ์ ถูกไหม
ถูกค่ะ
ถ้าถูกติ๊กถูก ถ้าผิดกากบาทผิดแล้วเขียนตัวที่ถูกลงไปเอ๊ะวันนี้ไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยเนี่ยเพลงมาปะเนี่ย เออ เอ๊ะวันนี้ไม่ได้ยินเสียงเด็ก
เงียบเหงาเลย
เลยเนี่ย
ผมก็ได้ยินเสียงอยู่นะ
เหรอ
เมื่อกี้เพลงก็ตอบหนูอยู่เลยอ่ะ
จริงดิ อ่ะ อพยพ
เมื่อกี้เพลง
อพยพ ถูกไหมลูก
ถูกค่ะ
โอเค
หมดเลย
ใครถูกอ่ะใครที่ถูกอย่าลืมติ๊กถูกนะใครผิดก็กากบาทผิดแล้วเขียนคำที่ถูกต่อท้ายลงไปด้วย พังทลาย ติ๊กถูกลงไปด้วยจ้า ทรัพย์สมบัติ แล้วก็ อธิษฐาน อ่ะโอเคเสร็จไหมลูก
เสร็จแล้วค่ะตรวจเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว โอเค สำหรับวันนี้ พอแค่นี้นะคะ อ่ะออกได้เลยลูกสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี